อันนี้คือลกเก็ดไก่นะคะ ทุกคนเตรียมทอดกำลังซี่นะคะเพจเพจกันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ทุกคนเมนูกับข้าวเรานะคะ อันนี้ลกเก็ดไก่เด้อทุกคน กินกับน้ำจิ้มน้ำอะไรเรานะคะ อันนี้ก็สีมกเห็ดลูกหลานมกเห็ดโอ้โหเบิ่งก่อนนะครับเนี่ยกำลังหอมคุยคุยขึ้นมาเลยลูกหลาน เราจะย่างให้อันมันหอมกับอันนั้นสุก จะได้กินด้วยกันนะคะ ทุกคน ดูบรรยากาศลูกหลานวันนี้ดีดีโป่งโป่ง ปลอดโปร่งนะคะ สวยงาม เนี่ยบรรยากาศดีดีวันนี้ ร้อยแล้วจ้าหมกเห็ดของเรานะคะ นี่แหละกินง่ายๆเด้อมันนี้ อันนี้ก็ลอกเก็ดไก่เรานะคะ
เรียกเห็ดเอียงเห็ดน้ำเต้าเห็ดพลู
อ่าอันนี้ก็ปลาร้าบองตำพึ่งซิดใหม่ๆทุกคน
มายามา
เอ้ย
เอาสวัสดีลูกหลาน
สวัสดีเป็นทางการลูกหลานมาเด้อ
มานี่
มากินเห็ด
แกง
มกเห็ดลูกหลาน
เห็ดอีหยังบ่ทางบ้านลูกหลานเอิ้นเห็ดอีหยังก็บ่จักดอกแต่พอใหญ่เอิ้นเห็ดตะปู
แซ่บๆอันนี้ เห็ดตะโป้
เห็ดตะปู
ที่ชาวบ้านแม่เขาจะเรียกเห็ดอะไรวะเห็ดก้อนทั่ง
เห็ดหญ้าเห็ดตะปู นคร
เออเห็ดค้อนเขาจะเรียกเห็ดค้อน
เห็ดทัง
เห็ดก้อนทั่ง
เห็ดคอนทัง
แต่มันแล้วแต่บางบางท่านก็เขาจะเรียกเห็ดดาว มันเป็นไหมเนี่ย แซ่บๆลูกหลานมาเด้อ
อยู่บ้านอยู่บ้านแถวบ้าน
มันคือไข่นิ่มๆ
น้ำตรงหน้าน้ำตรงหน้าย่ามนี่แหละแต่เพียงมันเน่าเนาะแต่เพียงแต่เพียงมันเน่ามันเกิดเห็ดหัวหญ้าเกิดเห็ดอันเนี้ย
นะ อืมแซ่บลูกหลาน กลิ่นหอมคุยคุยออกมาเลย
เกิดเห็ดอัน ตะปูมั่งเห็ดหัวหญ้ามั่งเห็ดอัน เห็ดเจีย แต่ว่าเห็ดเจีย คล้ายๆคล้ายๆกับเห็ด
เกลือแล้วเราจะไปเฮ็ดอันนั้น
มันคล้ายๆกับเห็ดละโงกเห็ดเจียมันหวาน หน้ามันจะเป็นตาซาขาวอุกลูก เออเห็ดเจีย เกิดมาถุงซ้ำนี่ก็เขา
อันนี้ก็ลกไก่นะคะทุกคนนิ่มนิ่ม ข้างในนิ่ม
ลูกชิ้นไก่จ่อ
กินไก่จ้อ
ไก่จ่อกินกับน้ำพริกนะครับ
ไม่ง่ายๆอีสานบ้านเฮาบน
นิ่ม
สไตล์ลูกทุ่ง
มันนิ่มๆนะครับ เห็ดนิ่มๆขนาดบักหลายๆปั่นได้ครับนี่
อืม
นี่ก็ ไปจะง่วนไปมก ห่อไปแดกกระบองเพื่อนผมมีไปแดกปลาใส่ไปกระบองใส่คันคันคันใส่
อันมกเห็ดนิ่มๆมันเนี่ยถือกระเป๋าดีพอ กินคักปันยังนิ่มๆ
ครับ
อืม กิน นิ่มครับเลย
นะใช้ไปจูน
โอเค
เพื่อ
โอเค
เลือกเข้ามา ทำหาแล้ว จอดหน้าบ้านมั้ง เขาเป็นเจ้านาย
<laughs> ถึงเขาก็จะได้ หลังบ้านเด้อเท่าแก่เด้อมากินข้าวด้วยกันค่ะ อยู่หลังบ้านจ้า นี่ก็สิได้ลาลูกละหลานเนาะ ที่ลุยหลังกองต่อลูกหลานก็ขอให้อยู่ดีมีแฮงเด้อสุขภาพแข็งแรง เอฟ ซี ทุกท่านขอให้เจริญรุ่งเรืองปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้รุ่ง ให้เรื่องตลอดปีตลอดไปเด้อจ้า รถอันมาทำอะไรพ่อมาเอาเครื่องเหรอ
อืม
อ๋อ
บอกเขาแล้ว ยังก็ มอเตอร์ ต่อ หัวเราะทำไมเนี่ย เอาโอ้ย
อ่ะลุยต่อลุยต่อนี่แม่ไปดูนะก่อน
ดูอะไร ตาจะมาหอนแดด